สวัสดีค่ะ วันนี้ว่านจะพามาเดินหลาดใหญ่ที่ภูเก็ตค่ะ ซึ่งหลาดใหญ่มีแค่วันอาทิตย์เท่านั้นนะคะ อยู่ที่ Old Street ภูเก็ต วันนี้วันอาทิตย์พอดีเลย เราก็เลยจะได้ไปเดินหลาดใหญ่กัน ไปกันเลย
เราพักโรงแรมในย่านเมืองเก่าภูเก็ตค่ะ เดินมานิดเดียวก็เจอหลาดใหญ่เลย
ตอนนี้เราอยู่ที่หลาดใหญ่แล้วค่ะ ของกินเยอะมาก
ของกินที่นี่เยอะมากค่ะ เราจะตามหาของกินท้องถิ่นตาม list ที่อยากกินค่ะ
ตอนนี้เราซื้อเป่าหลางมานะคะ ก็คือข้าวเหนียวปิ้ง ที่มันเป็นไส้แบบว่า กุ้งแห้งพริกไทยดำกับอะไรนะเมื่อกี้ <laughs> มีอะไรบ้างนะแก
มะพร้าว
มะพร้าวนะคะของภูเก็ตนะคะลองชิมกันดู ลองกินเป่าหลางดูนะคะ อืม มีกลิ่นพริกไทย เหมือนกินอะไรขนมเทียนของของเวลาเราไหว้เจ้าอ่ะ ประมาณนั้น ก็อร่อยอยู่นะ เป็นถั่วข้าวเหนียวดำด้วย ตอนนี้เรามาซื้อร้านอาโป้งนะคะ อาโป้ง
ขนมอีกอย่างที่อยากกินก็คืออาโป้งค่ะ ไหนๆก็เจอแล้วลองกินสักหน่อย เอาจริงรสชาติเหมือนขนมลาบ้านเราเลย แต่มันนิ่มกว่าค่ะ เดินต่อไปเราก็เจอโอเต้าค่ะ กินต่อกันเลย โอเต้าใส่หอยด้วย ดูไปคล้ายๆหอยทอดบ้านเราค่ะ แต่มีกากหมูกับเผือก
แกอัดอยู่ใช่ไหม
อัดอยู่
แกต้องเปิดไส้มันเด็
เออ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
โอตาว
โอตาวโอตาว
ร้อนนะร้อน
อืม
อร่อยไหม
อร่อยอยู่
อร่อยใช่ไหม
ฟังน้องร้องเพลงเสร็จเราก็มาเดินต่อค่ะ ไปยังโซนขายของกัน
ตรงเมื่อกี้ที่ผ่านมาเป็นโซนอาหารนะคะ ตอนนี้จะมาดูโซนของขายกันบ้าง
โซนนี้ก็มีคุณลุงร้องเพลงโชว์อยู่ด้วยค่ะ เสียงดีพอๆกันเลย
Darling, just kiss me slow. Your heart is so.
เดินเดินอยู่เราก็เจอไอติมเจ้านี้ค่ะ เป็นไอติมที่เห็นในโซเชียลบ่อยมาก เพราะเขาจะไม่ให้ลูกค้ากินสักที เดินหลาดใหญ่สนุกมากค่ะ ได้กินของอร่อยเยอะเลย ใครอยากมาเดินหลาดใหญ่ก็มาวันอาทิตย์นะคะ